เอ
แบบว่ากูจะกลับมาเล่นตัวร้ายเลยอ่ะเพราะว่าแม่งหมดแล้ว
เราเป็นผู้สัมผัสได้ เพราะว่าเกียร์โซ่แม่งก็ไวเหมือนกัน ไม่ดิเกียร์โซ่ช้ากว่านิดนึง
นอนดีกว่า
ไม่มันต้องปลดสแตมป์สติกเกอร์ แบบยังไงวะใช่ไหม มันแบบ มันต้องใหญ่เป็นซองจดหมายแทนที่จะเป็นแค่สแตมป์ สามมาเยอะ
เราจะกลับมาพิ้วแล้วสินะ เพราะ หน้าแหกหน้าแหกแล้วหน้าแหก
ตัดลุมทืบมึงดิ
มันแหลกอ่ะมันโดดงัดไม่ได้ไม่เป็นไร
แหลกมากอ่ะไม่ใช่อะไรเลย
อืม
เฮ้ยบีบีบี
ไอ้เหี้ย
เป็นไปได้สองอย่างคือปลด nerf ไม่ก็อาจจะเป็นแผ่น bug อ่ะมีโอกาสแผ่น bug อยู่นะ
เฮ้ย เฮ้ยมิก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 
ว่าไง
บีแม่งด่าคนอื่นไปเรื่อยอีกแล้ว
อ้า โนโนยัง
เห็นไหม
โคตรแหลกเลย
ยังไม่
ไหนนะ
สัตว์
ตายเคยังไม่
คุณชาญ
อาเชื่อ
อ๋อเมเมโต้กากหนึ่งหนึ่งไม่กล้าเนี่ยนะ
เออ
ไอพีสามเพชรแล้วเหรอวะ
เชี่ย
ถามไม่ระหว่างเดิน
ๆเอ้ยแป๊บนึงนะไอ้แล้วสรุปไอ้นี่ยังวะไอ้อะไรนะมันหายแรงยังเซิร์ฟอะ
ไอ้สัตว์
ยัง
ยังไม่หายแหลกกระตกแบบบัดซบ
อืมไอ้เมื่อเช้ากูลงดันหิมะเว้ยลงดันหิมะกูพูดเลยค้างไอ้เหี้ย
เซิร์ฟยังบั๊กแหลกอยู่เลยเนี่ย
แบบโคตรแหลกไอ้สัตว์ลงหิมะนี่
เออเหี้ยลงแต่ลงป่าได้ไหม
กูลงจนจบได้นี่กูต้องนับถือใจตัวกูมากเลย
ลงป่าไหมลงป่าได้ไหม
ไม่ได้
ป่าลงได้ป่าลงได้มันไม่แหลกมาก
เนี่ยแต่หิมะนี่กูบอกเลยเสียเหรียญฟรีไปตั้ง3 เหรียญนี่
ไอ้ไปไปอย่าเพิ่งไป เออไอ้สัตว์
มาฮิวมาไปมาฮิวเร็วช่วยไปก่อน
ไปตายแล้วลาก่อน
ไม่ปล่อยแล้วเออปล่อยก็ได้สัตว์
ไม่รอด
ตรงนั้นใครโดนให้ไปช่วยไหม
กูโดนที่ตามขึ้นมาได้
ถึงเหรอเดนเทนถึงเหรอ
เดี๋ยวตัวทีมกูไกลอยู่แล้ว แบบอยากให้เดี๋ยว
เล่นหมานะ
ผัวทุกคนผัวทุกครัวเรือน
ให้ดา ดา
หัวทุกพื้นที่
ดา
มิกใจเย็นทำอะไรมันออกสื่อเนี่ยตอนนี้รู้เปล่า
หัวทุกคน
ดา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 
ว่า
งั้นเหรอ
กูอยากให้เดี๋ยวตัวทีมแม่งสามารถวางได้ทั้งสักครึ่งแมปอะ
ไอ้สัตว์แม่งอยู่บ้านเฉยๆก็ support ได้แล้วแบบนั้น
เออเฮียแบบนั้นน่ะ
เออเราคีมาคีซื้อคีย์บอร์ดเรามาโคแล้วมาโคมัน nerf ว่าแชมเปี้ยน
เอ้ยไปหัวร้อนเว้ย เรื่องมาโค
แชมเปี้ยนมัน nerf บ้างแฮ
เออเนื้อ 50
แต่อย่างน้อยมันก็ได้อะ
แล้วเมื่อไหร่เซิร์ฟจะหายแหลก
มันได้อยู่ดีมันได้ดีมันดีกว่าไต้หวันอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ากิว
คีย์หมดเข้าเลยไม่ซื้อ
ถ้าใจมามันก็ยังคง macro
ถ้า
คีย์บอร์ดมา
อยู่ต่อไป
มันยังแหลกอย่างนี้เขาก็ไม่เล่นนะ
มันก็ยังแหลกอยู่เหมือนเดิม
เล่นไม่
ได้
อะกิว
ได้
นะแต่มันก็ยังได้อยู่ดีมั้ง
ดีกว่าไต้หวัน
ดีกว่าไต้หวัน
เล่นไม่ไหวอ่ะ เครื่องกระตุก ไม่ใช่เครื่อง
เออ
ไต้หวันเหลือศูนย์เลยอ่ะ
เซิร์ฟ
เออ
แบบ
แบบไม่ให้มาโคเลยตัด
โหโคตรดี
มันน่าจะ มันน่าจะแบบเนื้อมาอยู่เนี้ยได้ไม่เราจะได้ไม่โดนบ้ามาโคไงชอบ
อ๋อดาร์กทำไมดาร์ก
กูกดผิดเองแหละกูขอโทษ
อ้าวแม่งค้างจนแหลกหลุดไปหนึ่งตัวแล้วมั้งน่ะ
อ้าวเฮีย อ้าวไง
มันแหลกอ่ะไม่อยากเล่น
งง
ว่าตกแน่เลยหรือเปล่าโอ้ไม่ตกเว้ย
โอ้เติ้ลกับตก
เกือบเกือบ
เติ้งใจเย็นอย่าคิวเยอะถ้าเติ้งคิวเยอะเดี๋ยวมันจะอัพกับเรา
อ๋อ ไม่อะมิกเราถ่ายเก็บไว้แล้วเนี่ยมันอัพแน่นอนอะ
ไม่ไม่ ไม่ เรายังไม่อัพเติ้งเราต้อง
ไม่มันไม่อัพตานี้หรอก
ใช่
ต่อตาก็คือตานี้น่าอยู่
เพราะว่าของเติ้งขาดเท่าไหร่นะ600หรือ700นะ
ตั้งขาด600เราขาด 700
600
แต่ตานี้เติ้งน่าจะได้ประมาณ500กว่า
ใช่เราก็คงประมาณ
แต่ก็ถ่ายไว้เลยไงก็ถ่ายเก็บไว้เลย
แต่ตาหน้าอัพคู่แน่ๆถ้าเกิดตานี้ไม่มีใครอัพก่อนอะ
อือฮึ
รอดู quest ขึ้นเดี๋ยวแต่จบเกมปุ๊บใครขึ้นชื่อชิบหายเลยอะ
ขึ้นชื่อชิบหายอะถ้ากูไปสะกด
ไม่คือขึ้นชื่อเพราะไม่เว้ยแบบ
ไม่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 มึงต้องกดดูยศกูไว้ดักถ้าเกิดยศเห็นยศกูดาวเมื่อไหร่นั่นแหละโอเค
จบ ไม่เอางี้ดีกว่าแบบพอจบเกมปุ๊บขึ้นชื่อพร้อมกันมันจะเท่มากเว้ยแบบคนนึงก็อัพคนนึงก็อัพอ่ะ
มันจะทำยังไงอ่ะให้มิกไปปั๊มแชมป์เหรอ50
ไม่ใช่ไงคือมึงฟังนะเว้ยแบบพอมึงดาวใช่ไหมก็จะมีชื่อมึงขึ้นว่าเป็นไอ้
อ่า
quest สำเร็จ
อ่า
แล้วพอมิกเวล100มันก็จะบอกว่ามิกสำเร็จไอ้นั่นฉายาอะไรอ่ะ
ไม่ยศดำมันไม่ขึ้น
ขึ้นไม่ใช่เหรอที่ขึ้น
กูไม่ขึ้น
ขึ้นไม่ใช่เหรอไม่ขึ้นเหรอ
กูไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น
กำเวรช่างแม่งแล้วกัน
มันต้องขึ้นดิ
แต่มันขึ้นว่า level up นะ
เออเชื่อมันขึ้นว่า level up นี่ มันขึ้นว่าแบบขึ้นว่าเป็นพลเอกอ่ะ
ขึ้นนี่ขนาด ใช่ใช่มันต้องขึ้นเนี่ยเออเพราะ
เออ
มันขึ้นว่าเป็นพลเอกแล้วคราวนี้ของมิกก็บอกว่าผ่าน
ว่า
quest ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ไม่ของกูเป็นพลจัตวา
เออสบายสัตว์พลเอกมันมีสี
พลเอกมันสามดาว
มันเองสามดาว
ดาว เอ้า พลเอกสีดาวไม่ใช่เหรอ
พลเอกสามดาวไม่ใช่เหรอ
อ้าวแล้วสีดาวอ่ะ
เฮ้ยสองดาวพลตรีสองดาวพลตรีสามดาวพลโท
สี่ดาว
รหัสนี้กี่บาท
สี่ดาวพลเอก
เรามีเด็กนี่ปอนซ่าฮีโร่นี่เด็ก
ห้าดาวโก
สามดาวพลตรี
เรา
ไม่หนึ่งดาวพลเอกเอ้ยหนึ่งดาวพลตรี
มันใช่หนึ่งดาวพลจัตวา
หนึ่งดาวพลจัตวา
เออจัตวาเออใช่กูลืมจัตวาไปเลยลืมวรรณยุกต์ไทยไปตัวหนึ่ง
ดาวพลตรี
เออ
สามดาวพลโท
ลืมไปเลยว่าวรรณยุกต์ไทยมีจัตวากับสามัญด้วย
สามดาวเอ้ยสองดาวพลโทดิเอ้ยสองดาวพลตรีสามดาวพลโท
นั่นจะเถียงกูทำไมก็บอกว่า
หนึ่งดาวพลเอก
กูพูดผิดขอโทษ
พลโทก็ถูกแล้ว
ใครก็ได้บอกทีรหัสนี้กี่บาท
ครับ
ทำไมจะ
จะขายเหรอ
ขายอ่ะ อย่าเลยอย่า
อย่าอย่า
สี่
เก็บไว้
อย่าอย่า
ดาวแล้วพลตรีอ่ะ
ทำไมคีปไม่
สี่ดาวแล้ว
หน่อย
พูดว่าอยากมีชีวิตอะคีปเรารอช่วยอยู่นะ
โอ้กดกระตุกสัตว์จนกดอีพูดไม่ติด
ทำไมเจ้าไม่พูดอะคีป ไม่นะไม่นะเพื่อน
ตอน
นี
ไม่นะ
้
ดาร์กตอนบินด้วยปีกไก่มันโคตรตุกอ่ะไอ้เหี้ย
เกมอีกสักรอบถ้ามันยังเลิกเล่นแค่นั้นแหละ
ยังไงวะ
ตอนบินด้วยปีกไก่มันโคตรตุกอ่ะ
แบบบินแล้วก็ชนะ เขาไม่มีลมอ่ะก็แซด
โอ้โหปีกไก่สองคน
ถ้า
ตาย
พระเจ้าจะ
ตัวเกม
รอที่
ถ้าเข้าไป
เล่นทำไมเนี่ยหมา
ครั้งหน้าค่ะ
เล่นแล้ว
หมาเอาฮิวไป
ถ้าไปวอลแล้วเกมยังแหลกอยู่ก็จะขายรหัสทิ้ง
เอ๊ะต้องเล่นแบบนี้เว้ยไกลๆอ่ะ
อ้าวจะตาย
คือมันแหลกแค่วันเดียวปัดกิวไม่ต้องคิดมากหรอกเดี๋ยวพรุ่งนี้เล่นได้
เราไม่เล่นเกียร์อย่างนั้นไง
เออเดี๋ยวมันก็คงปิดเซิร์ฟอีกรอบเพื่อแก้ไขอ่ะต้องรอไปก่อน
เออก็ว่างั้นแหละ
ไม่ใช่ต้องอะไรมากเดี๋ยวมันก็หาย
เพราะงั้นก็รีบหยุดดาวไปเลย
มันเป็นแบบนี้มาตั้งหลายรอบแล้วปล่อยๆไป ก็รู้อยู่เซิร์ฟไทย
มันเหมือนปิดเซิร์ฟเราไม่เล่นเราไม่ได้พักคึกพัก
เฮ้ยมึงพูดอะไรเกรงใจกูบ้างมันออกสื่อ
ไอ้สัตว์เตะกูแทน
ก็แค่เซิร์ฟไทยอ่ะ ไม่เป็นไรหมากูรู้มึงรอดรอดก็หาย
แล้วก็หาแล้วสัตว์ คำพูดมึง
เอาจริงๆมันก็ไม่ได้หวังอะไรมากกับเซิร์ฟไทยอ่ะแค่เล่นกับหาสังคม commu ใหม่ๆมาเล่นด้วยกันหลายๆ
ก็นั่นแหละนะ อ้าวใครเก็บสอง ดักซีแซด ตัดกูต้องได้หนอนดิเออ กูได้สองเลย
ได้สองตัวเลยสัตว์
อัพไหมอัพไหมอัพไหม
ไม่ up ไม่ up ไม่ up
ไม่อัพเหรอวะ
ไม่ up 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 เต้ย
ไม่
ไม่อัพนะ
ไม่ up เว้ย
อัพวะ
เติ้งอย่าเติ้งอย่าดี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 
ไม่ up ไม่ up ไม่ up
ไอ้เหี้ยไม่อัพเสียใจไม่เป็นไรตาหน้ายังมี
มึงอย่าเสียใจสัตว์ไอ้ต้องไปพร้อมกัน รอบหน้า up แน่เว้ยรอบหน้า
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นรอบหน้าเนี่ยอัพแน่
up แน่รอบต่อไปเนี่ย up
400ตอนนี้ขา
จะอัพแล้ ว
ดแค่200นิด
เฮ้ยทำไม EXP มันดูห่างๆวะเมื่อกี้หรือกูตาถั่วไปเอง
มึงเหลือเท่าไหร่
ฮะ ดูไม่ทันช่างแม่งแล้วกัน
ของเติ้ง ของมิกเหลือ 200นิดๆอ่ะ
กูเหลือประมาณ300มั้ง
งั้นมึงต้องแบบลัดกันสุดชีวิตให้ได้เกิน400อ่ะ
โอเคเนาะ
เดี๋ยวว่างๆเติมรหัสไก่ดีกว่า
เอาดิ
เฮ้ยอย่าเลยกิวเล่นใหม่ตอนนี้ก็ไม่คุ้มนะ
ฮะ
ไม่รู้อะ
เพลงแม่งโคตรหลั่นล้าบอกเลย
และนี่คือสักขีพยาน
เออกูไม่รู้กูไม่แข็ง
เอาละครับสวัสดี
โกเอารหัส
มึงนะ
คือสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะพบกับ
ไก่ไปลงมาร์ทกันไหม
Lost Saga part ที่1นะฮะ
part ที่หนึ่งเหรอ
หาที่หนึ่ง
ใช่เหรอ
ทำไมชอบแย่ง
ได้เหรอ
เหรอ
ทำไมชอบแย่งคลิปคนอื่นเขาอย่างเงี้ยนิสัยไม่ดีเลยนะเราอ่ะ
เอาละครับวันนี้คุณผู้ชมได้พบ้กับการ up เวลของ
โอ ป้าอีป้าอีป้า อีป้า
อ้าวมันจะได้ up ไหมเนี่ยวันนี้
ไม่ได้อัพหรอก
สวัสดีครับป้า
เอาละครับจังหวะนี้ทีมเราไลฟ์ซีโร่เจอกับอยู่อะไรวะอยู่คุณป้านะครับ
กิล
หอย
ว่าทัน
ฟาซิตี้เว้ย
ไง
อย่างนี้ก็ได้เหรอคิวคุณป้าเลยนะ
ไอสัตว์เอ้ ย
นอน
เอาละครับจังหวะนี้ไม่ต้องกลัวอะไรครับบวกมา
โทษครับ
ใจเย็น
แม่
มันยังแหลกอยู่
ใจเย็น
งเลยฮะ
ไหมอ่ะ
คนไม่เข้าค่าตน
ไปเติ้ง
เอาเฮ้ยระเบิดไอ้บ้าเอ้ย
เข้าก็ว่าไป
เติ้งใครวางระเบิดวะ
กูจะไปรู้ไหม ไม่มี
ก็อีป้าวางอยู่แล้วล่ะไม่เป็นไร
ไอ้ป้าบ้านั่นแน่ เฮ้ยเอาไงดี
ดักตบเลย
โอ้แหลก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 มากเลย
เออ
ไอ้เหี้ยช่วยกูด้วย
ช่วยอยู่
ไม่ช่วยได้ไหม
อดทนไว้คึบไหมคึบไหม เอาทำไมว่าอ่ะ
อะไรวะมิกทีนี้ช่วยไม่ได้
ไม่รู้ ไม่รู้อ่ะเราจะช่วยไม่ได้อ่ะเราพยายามแล้วนะ
ช่วยด้วยดิจะตายใน3
ไม่ช่วย
สองหนึ่ง
2 รอดเฉย
KO อ้าว
อ้าว
ไอ้สัตว์ก่อนไอ้บุญไม่ติดกระตุกไอ้เหี้ย
กระตุกไอ้พูดไม่ติด อื้อ
น้องหมาเล่นในนี่ด้วยเหรอเนี่ยเล่นเลฮูด้วยเหรอ
ใครมาไลฟ์ซีโร่แถวนี้
เจ๋งเป้งมากเพื่อน
เวอร์ไป
ช็อตนี้ขอสอง โอ้โหเก็บไปสาม
บางอาจประชดกัน
ทำไมวอลสุดท้ายของเราต้องเป็นวอลนี้ด้วย
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้โนโอ้โนโอ้โนโอ้โหหน้ากระแทกพื้น บ๊ายบายลาก่อน
ไปละ
ใจเย็น
ขอบคุณสหายข้าจะไม่ลืมว่าคุณนี้ แต่ว่าข้าคงไม่รอดแล้วลาก่อน
ลาก่อน
บาย
บ๊ายบาย
อ้า
บ๊ายบาย
ลมเย็น
นิกโดนลาด
เราจะอัพกันไหม
กูรู้สึกฝั่งนู้นแม่งเขาก็แบบว่า ไม่ค่อยจะจริงจังนะเนี่ย
ชิวๆไอ้เหี้ย
อะไร
เดือดแป๊บ
คิด ติดใจเจ้แล้วสิโดนแป๊บ
ไม่ดูไอสัตว์เอ้ยตีล้างปลอมไปไอสัตว์
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
ไรปราณี
อ๋อ
ปลานี่
เจ๋งเป้งมากเพื่อน
โอ้ชิ
อะไรป้ามี
เอาจริงๆอ่ะมิกกับเติ้งควรจะรอดให้ถึงที่สุดอ่ะ
รอดแล้วเนี่ยกูรอดแล้ว
สองคนต้องมี XP
กูรอดแล้ว
ประเด็นคือเราเล่นโซ่ไง
โอ้พลาดท่าซะแล้ว
ไปสัตว์ดุ้ม
ช็อตนี้ขอสอง
อยู่ข้างบนเลยกูจะฆ่าไงวะ
เฮ้ยอามี่เกียร์สวอตออน
เฮ้ยมาว่ะมาว่ะ
อามี่ออนว่ะเฮ้ยไหนบอกอีกจะเจอกันอีก2 ปี
วันนี้เป็นวันอะไร
มาแล้วเว้ยตัวใหม่
วันนี้มันเป็นวันอะไรเออคนเก่าๆกลับมาเล่นเต็มเลยนะสังเกตแล้ว
โอ้โหเก็บไปสาม
สัญญาณมาแล้วเพื่อนๆไปไปลุยลุยลุยไอสัตว์
ไม่ทันได้ไปเลย
และแล้วโกก็เป็นพระเอกมาใน part แรก
เฮ้ยน้ำว้าจังว่ะ
โกลเด้นเฟรดดี้
เฮ้ยน้ำว้าจังก็มาว่ะ
เฮ้ยอามี
เห็นหน้าในโอ่งอ่ะ
เดี๋ยวคือพร้อมใจกันออนอ่ะวันนี้
เออนั่นดิ
ใช่
คนเก่าๆนี่มาตึมอ่ะเกิดอะไรกันขึ้นวะ
น้ำว่าวไอ้น้ำว้าจัง
น้ำว้า
มาว่ะ
เดี๋ยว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 ทำอะไรเกรงใจคลิปกูบ้างเดี๋ยวคลิปกูติด18บวกชิบหาย
เฮ้ยเฮ้ย
คลิปติดเลทไอ้เหี้ย
คลิปติดเลทเลยฮะ
เดี๋ยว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 
ทีวีได
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมหรือผู้ใหญ่ อายุขึ้นไปอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหา ที่ควรใช้วิจารณญาณชมนะฮะ
จบนี่ไปถ่ายรูปรวมกัน
8 ปี
ยากมากเลยค่ะจอร์จ
คนปั่นจักรยาน
ขอเสนอแต่ว่า
แล้ว
ไอ้คนที่พูดไม่ติดไอ้เหี้ยเอ้ย
แหละ
จะตายเพราะว่า
ใครมันแหละเมื่อกี้วะ
หมาไง แหวะ
เสียงแม่งเหมือนแบบได้อารมณ์เหมือนรถเหยียบตายอะไรเงี้ย
โอ้กดดิคุณไม่ติดจริงเนี่ยอันนี้ไม่ได้หลอก
ตีไม่โดน
เฮ้ย มียศสามเพชรมาบอก
นั่นไงอามี่กลับมาแล้ว come back come back
หัวเราะเลยวะ
เอ้ยอามี่บอกมันชอบเว้ยตัวนั้นอะตัวใหม่อะ
เออมันบอกมันจะซื้อ
เออเห็นบอกว่า Predator เข้ามันก็จะซื้อนะโอ้ยเฮียหาได้สองครั้ง
มันบอกแล้ว
เดี๋ยวแล้วอาวุธตกเขียวได้มาไง
กดผิดกดผิด มันอยู่ใกล้ๆ
มาแล้ว
โอ้เพื่อนกูก็มาว่ะแมนล็อกอิงในตำนาน
เออ
ผมใจอ่อนเหรอวะ
กูจะช่วยยังไง กระตุกว่ะ กดคุณไม่ติดอ่ะ จริงๆนะ
ผมใจกันออนเฮีย
คอมกูไม่เคยกากขนาดนี้
วางไม่ตรงหน้าอยู่แล้ว
ต้องเข้าใจไม่ใช่คอมเจ้าแต่อย่างใดค่ะแต่เป็นเซิร์ฟเดินเข้ามามา
เออ
อ๋อตาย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 
อ้า
ชิว
น้องหมาเป็นกิ้วข้าจะไม่ลืม
ได้
อันนี้ให้หมาด้วยให้หมาด้วย
อ่ะ
หมามันเดินออกไปไหนอะ
นี่ไปแล้วกัน
สู้ๆนะดาร์กเราตายแล้ว
นะตายแล้ว
เฮ้ยคอมมีบัฟบอกคิวรี่เลยนี่คน
คนไว
คนใหม่
เออเดี๋ยวกูเปลี่ยนตัวใส่ดีไหม
ขอสู้หนีนะสุดยอดไปเลยเรา
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว
โอ้โห
ช้างช้างช้างกันด้วยช้างช้างผจญภัย
เปลี่ยนของหนีดีกว่าดูทรงแล้วคงไม่ไหวแล้ว
ไม่ต้องเอามาช่วยแล้ว
ยาสิบัญญาบินลานินสิบัลลา
กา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 
เป็ดอาบน้ำในคลอง
ตาก็จ้องแลมอง
พี่ขอออกมาลำวง
ไปเล่นตรงนู้นไป
เออในตรงนู้นนะ
โก เจ้าจงมีชีวิตต่อไปนะฝากที่เหลือด้วย
แล้วกูอ่ะ
โอเคบาย
เฮ้ย มาเฟียไป
มาเบียไป
มาเฟียไป เจ้าคือแฟม เจ้าโก
เออนั่นแหละ
เห็นไหมกูช่วยกูไอ้สัตว์
โกโกอึดมากโก
เอ้ยเราส่ง support ไปอยู่
ทำดีทำดีเอ้ยรวบเลย
เฮ้ยอาร์ตได้เบส
อ้าว
เอาตัวปลอม เอาลงเหวลงเหวลงเหว
ไงครับจังหวะนี้เรียบร้อย
อ้าวเฮียมงมงแล้วไปเลยไอ้เฮียมงมงแล้วปิวเลยสัตว์
ปิวหายไป
เมื่อกี้เคยเห็นไหมเฮียมงปุ๊บปิวเลย
เห็นเห็นเห็น
แปะลง
โดนเอาหัวโขกปึ๊ก
แต่มันแม่แบบเอาชุดวิงสูทแล้วก็แบบหายไปเลยแบบลากลงไปด้วย
เอาวะเฮ้ยเอาจริงๆนะจะเกิน300กันไหมสองคนเนี้ย
เกิน
เกิน
นี่พี่คุณสองด้วย
ทางการกวย
ว่านะ แต่มาอยู่ถึงในไทม์น่าจะเกินแล้วแหละ
ไม่กับเต้มึงตีพวกมันหรือยัง
ยังเลยอ่ะยังไม่ได้ตีเลยจริงๆนะ
เฮ้ยต้องไปตีเอานกไปจิกก็ได้สัก
เออต้องไปจิกก็ได้มิก
ลองกดยาดีกว่าไหม
เออกดยานก็ได้ เอา
เดี๋ยวว่ามัน หาในตรงแถวแถวเราเนี่ยนะสุดยอดไปเลยอ่ะ อ่ะนี่ไงตีแล้วนะ
ผมไม่ติดไอ้สัตว์ หนีสัตว์นี้โผ
ไม่หนีสัตว์ คนเรารักของก็ต้องเอาของให้ครบดิถึงจะได้มาไม่ครบก็
ไอ้สัตว์
ที่จูกูไอ้สัตว์ตรงนี้
คิวมาก
บอกเลย
เป็นไร
เยสพี่พัดหัดเล่นแบมว่ะ
แปมให้โดนกูทีแปมให้โดนกูทีแปม
เฮ้ยระวังเคมีได้ยินเสียงอยู่
อะโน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  โอ้ยยังไม่ตาย
ไอ้เหี้ย
อุ้ย
ไม่ได้มา
อะโนนี้ขอฮิวได้ไหม
ทำไมเจ้าตาย
ข้าอยากให้พวกเจ้าได้เด่นในวันสุดท้ายของชีวิต
พูดเหมือนกูจะตายไอ้
ข้าอยากให้เจ้าได้มีบทบาทในหน้าที่ของตัวเอง
ก่อนหน้าอย่างนั้นน่ะกูรู้สึกความตายมันมาหา
อย่าพูดอย่างนั้นเพื่อนเหมือนเพื่อนจะตายอ่ะ
จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ข้าจะได้เห็นเจ้าเบ่งบาน
เบ่งบาน
จงมีชีวิตต่อไป
เดี๋ยวกูไม่ใช่ดอกไม้
ซากุระ
ไปนะ
คนละเรื่องนะ
โอ้ย ขอบคุณ
จ้าของกูใช่ป่ะนะ เต็มที่เลยเพื่อน
เฮ้ยกล่องของขวัญกล่องของขวัญ
ไม่เป็นไรเราเหว
โดนสแปมตาย
ตายไป
มิกโอ้ชิต
ไม่นะมิก
ข้างฝาที่เหลือด้วย
ถ้ามีของนี่
ไม่ไหวแล้ว
ได้จะพยายามให้ถึงที่สุดตอนเดทไทม์
ตอนเดทไทม์
โอเค
ไม่มีของเสียดาย
กูก็ไม่มี ไอ้พิษระวัง
ไปแล้ว ทำไมเวมันไล่กูวะเนี่ย
ไม่รู้
หนักไป
บาย
เขาว่า ก็ได้แต่ไม่กล้าบอก
เพราะรักเธอ
เก็บไป
เดี๋ยวกูติดลิขสิทธิ์เพราะมึงเนี่ยแหละ
เธอมากไป
จะติดลิขสิทธิ์เพราะมึงเลยดัก
เฮ้ยระวังระวัง
ถึงแท้แน่ก็สนใจ
เดี๋ยว
<laughs>
โดนละ
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความ
ฝัน
ชีวิต
หกล้มลุกคลุกคลาน
ไอ้สัตว์แหลกที่ไหน
ไอ้เหี้ยแหลกกระตัดเลย กระตุกเหี้ยบอกเลย
เอาครับแคปรอแคปจ้ารอแคปเลย
โอ้โหกระตุกตัด
ไอ้ทิปตีหนูทีทิป
รอแคป
ตีแล้วตีแล้วหมาตื่นมา
โอ้จบแล้ว
ได้เลยเหี้ยคลิปแม่งลาด
เออเย่
ไหนชื่อขึ้นชื่อไหม
ไอ้เหี้ยโคตรแหลกเลย ไม่อัพ
อัพไหมอัพก็หาอัพอ่ะ
เป็นดาว
โน้
เออครับ
อัพเหมือนกันอัพเหมือนกันอัพเหมือนกัน
ไหนเรียบร้อยกดเลยรับเลยน่า
เฮ้ยตั้งเร็วตั้งมึงด้วยตั้งรับรางวัลเร็ว
ไม่มันไม่ได้ยิงดาวบอกเลยมันไม่ขึ้น
แล้วไม่ขึ้นว่าคนเองเหรอ
ไม่ขึ้นมันไม่ขึ้นว่าคนจัตวามันไม่ขึ้น บอกแล้วอย่าเขียน
ผ่านฉายา Chain magician โคตร ตั้งเราออกไปข้างนอกดิ
ฮะปั๊บ
ออกไปล็อบบี้ดิ
เติ้ลจะได้ฉายา General
อ๋อนี่ไง
ไม่เห็นมีฉายาเลยอ่ะ
ไม่มิกต้องออกไปก่อน
มิกต้องออกมานอกล็อบบี้
ออกไปมิก
เอาว่ะ
เออมิกออกแล้วไป
เอากล่องทองแล้วเว้ยเปิดโอ้ยตัดเอ้ย โอ้โหแม่ง
เรียบร้อยว่ะเฮ้ยไม่มีโขงอ่ะอยากโขงบ้าง
ไหนมาดูเหรียญหน่อยว่าเหรียญยศดาวบอกอะไรบ้าง ก็ใช้ได้นะ
บอกอสอง
อสองกับ
มิก
ฮะ
เอาไปลงกลุ่มเอาไปลงกลุ่ม
เอ้ยเชิญอามี่ไปดิอามี่มาเล่นดิ
มิกแคปรูปเอ quest มาให้หน่อยดิแคปรูป quest มาหน่อย quest ของเชน เดี๋ยวเอาไปติดไว้ในให้นี่ให้
เอาแค่ตอน100เสร็จได้ไหม
ได้เอาแค่ตอน100อ่ะ เอาแค่100อย่างเดียว
เอาแค่ตอน100เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเติ้งเอาคลิปไปลงในกลุ่มนะ
ไอ้เหี้ยตัวใหม่มานี่แบบทุกตัวแบบมันเศษขยะเลยครับ
อามี่บอกโอเคว่ะโอเคว่ะ เนี่ยอามี่เฟียวสวัสดีนะ
ได้ฉายาแล้ว
เจมยืน
ได้มาละฉายา General
มิกใช้เลยมิกใช้เลยไอ้1,000
Celebrity Magician
Celebrity Magician แปลว่าอะไร
Celebrity ไง
ไม่ Celebrity
Celebrity เหรอเอาแปลว่าตัว
เอาไอ้เหี้ยมันคือไปออกเลย
ได้ฉายาแป๊บ
อะไรวะไปไม่ใจเลย
ไหนว่ายังไม่เห็นเลย มิกกับมิกจริงมิกต้องใส่เหรียญเรียบร้อยไป
เออยังไม่ได้ดูเหรียญเลยดูแป๊บนึงนะ
ไอ้เหรียญมันก็เหมือนกันหมดอะเบลร้อยอะ
ถ้าจะไม่ผิดมันบอกอสองด้วยมั้ง
โอ้ดีบอกไม่ถูกอ่ะ
มาเดี๋ยวดูเบลร้อยเท่านั้นให้ มันเหมือนกันนั่นแหละสเต็ปอะ
เรา